รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีสนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยทอส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์และลีโอเบีย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีกับการเฟ้นหานักเตะที่เป็นที่สุดของสโมสรฤดูกาล สองพันสิบสาม The Best of Chiangrai United สองพันสิบสาม หากเอ่ยถึงนักเตะระดับโลกที่ยิงฟรีคิกได้อย่างแม่นยำแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นต้องมีนักเตะระดับตำนานชาวอังกฤษอย่างเดวิดเบคแฮมโดยหลายๆนัดเดวิดเบคแฮมสามารถยิงประตูสำคัญสำคัญจากลูกฟรีคิกในยามที่ทีมต้องการจุดเปลี่ยนซึ่งส่งผลให้ทีมได้รับชัยชนะในที่สุดเช่นเดียวกับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในปัจจุบันที่หลายๆนัดไม่สามารถทะลุทะลวงแนวรับของคู่แข่งได้จึงต้องอาศัยลูกฟรีคิกมาใช้ในการพังประตูแต่ทว่าใครล่ะที่เป็นมือปืนอันดับหนึ่งในการยิงฟรีคิกได้แม่นยำที่สุดของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด ปัจจุบันนักเตะของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดที่รับหน้าที่สังหารประตูประจำสโมสรของเรานั่นก็คือเลอันโดร อัสซุนเซาที่คอยสลับกันกับบอยสุภชัยคมศิลป์โดยมีตัวสอดแทรกอย่างเจอรี่หรือแม้กระทั่งอันโตนิโอ แต่ใครล่ะที่แม่นที่สุดเราลองไปสอบถามความเห็นจากแฟนบอลกันดูซิว่าแต่ละคนคิดว่าคือใคร
อัสซัมเซาครับ ที่ที่ชอบนะ
ค่ะ
อัสซัมเซา
ก็คนเดียวค่ะพี่นันทวัฒน์ค่ะทั้งหล่อทั้งเก่งค่ะมีแค่คนเดียว
สำหรับของเชียงรายยูไนเต็ดผมชอบอาซัมเซา
และสามอันดับผู้เล่นที่ได้รับคะแนนโหวตในแฟนเพจของเรามากที่สุดนั่นก็คือมือวางอันดับหนึ่งประจำทีมเลอันโดร อัสซุนเซา อันดับสองเจ้าบอยสุภชัยคมศิลป์แบ็กจอมเก๋า และอันดับที่สามเจอรี่อาริโอฮานสุดยอดเพลย์เมเกอร์ประจำทีม แต่ทว่านักเตะที่จะมาประลองกับสามคนนี้ในความคิดของเหล่าสตาฟโค้ชล่ะ
ไก่สัญญาครับ
ลองลองดูฝีเท้าของสัญญาพงจันทร์ดูสักครั้งหนึ่งครับ
ดำครับอานนท์สังสาน้อยครับ
โอเคครับ
ว่าที่น่าลุ้นมาแข่งกันสามคนนี้เป็น อานนท์สังสน้อย
สุรชาติ
ให้สุรชาติ
ครับ
และชายที่ถูกคัดเลือกจากเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชนั่นก็คือเจ้าดำหรือฉายาที่แฟนบอลเรียกกันดำสี่ล้านอานนท์สังสะน้อยผู้นี้นี่เองนะครับ และเช่นเดิมนักเตะที่ชนะจะได้รับรางวัลสุดพิเศษจากทางรายการถ้วย The Best เพื่อเป็นการประกาศว่าคุณคือผู้เล่นที่ยิงฟรีคิกได้แม่นยำที่สุดของเรา สำหรับบททดสอบในวันนี้ของเราคือฟรีคิกปลิดชีพ
สำหรับกติกานะคะในเกมฟรีคิกปิดชีพนี้ค่ะ เราจะมีลูกฟุตบอลให้นักบอลทั้งหมด เก้า ลูกค่ะ โดยเราจะมีจุดให้เตะทั้งหมดอยู่ สาม จุดนะคะ ในระยะห่าง ยี่สิบห้า หลาค่ะ โดยนักฟุตบอลนะคะ จะต้องเตะให้โดนตรงคานกลางของเราค่ะ ใครที่เตะโดนเป้าที่เรากำหนดได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ
และเหมือนเช่นเคย ผู้ที่จะไปทำการทดสอบนั่นก็คือ โจโจ้ สิทธิโชค ยกทองมา พิธีกรและผู้กำกับมาดทะเล้นประจำรายการของเรา และกาโน่ กาโน่เบนนามัดพิธีกรหนุ่มโสดแต่ไม่สิง พิธีกรที่อยู่กับรายการของเรามาอย่างยาวนาน
และตอนนี้ครับเรามาอยู่กับสุดยอด สี่ นักเตะนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็น the best free kick of Chiangrai United นะครับ จะเป็นใครไม่ได้นะฮะนอกจาก สี่ คนตรงนี้ครับ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มี สาม คนนะฮะผ่านการคัดเลือกนะครับจากคะแนนโหวต
ครับ
ของแฟนบอลเชียงรายนะครับ ผ่านหน้า Facebook Fanpage นะฮะ
แน่นอนครับ
สามคนนั้นคือใครครับกาโน่ครับ
เริ่มจากเลโนนอัสซัมซาวครับ
ครับผม
แล้วก็มีเจอรี่นะครับ รวมถึงพี่บอยสุภชัยคมศิลป์ครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนครับ พี่ดำของเรานะฮะได้ผ่านการคัดเลือกจากทีมสตาฟโค้ชนะครับแล้วก็ทีมงานของเชียงรายยูไนเต็ดให้มาสู้ศึกในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งการสู้ศึกในครั้งนี้นะฮะเรามาสู้กันที่สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงรายครับ
ตอนนี้ถามความรู้สึกกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละคนรู้สึกอย่างไรครับ How do you feel about this game?
Uh, it's very easy for me. I kill all these players. <laughs> Sure, one hundred percent.
Same, same, same. Very, very easy for me.
Okay.
No problem.
เขาข่มผมไปหมดแล้วนี่ผมยอมเป็นพระรอง แต่ไปดูที่สนามแล้วกันครับ
อ่า
เดี๋ยวดูว่าไทยกับบราซิลครับใครจะแม่นกว่า
นี่ไง วันนี้รับรองครับคุณผู้ชมครับว่ามันแน่นอนนะฮะในการค้นหาสุดยอดนักเตะที่ปั่นฟรีคิกดีที่สุดสำหรับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฮะกาโน่ครับ
พี่ๆพร้อมกันหรือยังครับ Are you ready?
พร้อมครับ พร้อมกันหมดแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะไปลงสนามเนี่ยขออนุญาตไปเช็คดวงกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับดวงเนี่ยนะครับก็สำคัญเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้หมอการปั่นดวงรอเช็คดวงอยู่ว่า วันนี้ครับสี่คนนี้ใครที่จะมีเกณฑ์ดวงชนะในการปั่นฟรีคิกมากที่สุดครับ
ลุยเลยครับ
สวัสดีพี่น้องชาวเชียงรายยูไนเต็ดครับ หมอกันมาแล้ว แล้วจากผู้เข้าแข่งขันทั้ง สี่ คน เกณฑ์ดวงของผู้ที่จะชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ได้แก่ ราศีมังกร ราศีมังกร การงานความสามารถและความพยายามต่างๆ ก่อให้เกิดโชคดี และมีบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เขาได้ก้าวหน้า และในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้ง สี่ คน ผู้ที่มีราศีมังกร ได้แก่ เรอันโด อัสซัมเซา ฟันละทิ้ง
คำทำนายของหมอกันเนี่ยนะฮะจะแม่นหรือไม่แม่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับ
ครับ ได้เวลาเช็คความแม่นแล้วฮะกับ The Best Free Kick นะฮะ of Chiangrai United จะเป็นใคร
ลุยกันในสนามดีกว่าครับ
ไปเลย
จากผลการจับฉลากในการแข่งขันอันดับหนึ่งได้แก่ บอยสุภชัย ดำอานนท์ อัสซุนเซา และเจอรี่ The Best Free Kick of Chiangrai United ยกที่หนึ่ง เริ่มจากการสังหารฟรีคิกฝั่งซ้ายครับ โดยคนแรก บอย สุภชัย คมศิลป์แม่ลูกที่สามนี่น่าเสียดายจริงๆครับเฉียดเป้าไปนิดเดียว เดี๋ยวมาลุ้นคนต่อไปกันครับมาดูกันที่ลูกนี้ครับแหมสุดยอดของกองหน้าค่าตัวแพง ไปดูภาพช้าในการปลิดชีพลูกนี้ครับและมาถึงตัวเต็งอันดับหนึ่งจากหน้าแฟนเพจมือปืนประจำทีมจะเป็นใครไม่ได้นอกจากอัสซุนเซาครับสงสัยตัวเต็งของเราจะเกรงจนทำให้เป้าเคลื่อนต้องเอาใจช่วยเขาต่อไปกันครับ และมาถึงสุดยอด playmaker ประจำทีมกับเจอรี่ไปติดตามลีลากันได้เลยครับ ไปดูภาพช้ากันครับสำหรับลูกนี้ทิศทางได้แล้วขาดแรงอีกนิดเดียวสงสัยต้องโดบหน่อยละครับพี่เจอรี่ ยกที่สอง โอ้โหลูกนี้ครับก็เกือบแล้วครับสงสัยต้องใช้พลังจิตเพิ่มสมาธิกันอีกสักหน่อยนะครับ มาดูที่ผู้นำอันดับหนึ่งอย่างพี่ดำอานนท์กันต่อครับ ลูกนี้น้ำหนักได้แล้วครับแต่สงสัยจะถนัดขวาวิถีกระสุนเลยเอียงซ้ายไปหน่อยนะครับพี่ดำ โอ้โหลูกนี้เกือบแล้วครับเกือบโดนทีมงานด้านหลังประตูครับ ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนดูเคร่งเครียดมากครับเดี๋ยวมาติดตามกันที่ยกสุดท้ายยกตัดสินครับ หมดกันครับหมดสิทธิ์ไปโดยปริยายครับพี่บอยสุภชัยมาดูกันซิว่าตัวเต็งอันดับหนึ่งของเราแหม ลีลานี่เหลือรับประทานสุดๆครับดูซิว่าเขาจะสามารถสังหารปิดเกมนี้ได้หรือไม่
แน่นอนนะฮะว่าเรานำอยู่หนึ่งลูกครับผมอีกสองคนคิดว่าเขาจะตีเสมอเราได้ไหม
แน่นอนครับเขามีสิทธิ์แค่ตีเสมอคือการเป็นผู้นำคือ รอชัยชนะอยู่แล้ว
นี่ไงนี่ไง อีกสองคนครับคุณผู้ชมต้องลุ้นหน่อยนะครับดูซิว่าเขาจะตีเสมอพี่ดำเลยหรือเปล่าครับผมมา
หมดกันครับอัดซุนเซาเซ็งไปตามๆกับพี่บอยเลยครับ มาลุ้นกันครับกับความหวังสุดท้าย เจอรี่ ผ่านไปแล้วสองลูกครับเขายังเหลือโอกาสอีกหนึ่งลูกเท่านั้นเพื่อทำการตีเสมออานนท์ ดูซิว่าเขาจะทำได้ไหมกับเจอรี่ The best free kick of Chiangrai United ผลสรุปการทดสอบในครั้งนี้เจ้าบอยสุภชัยคมศิลป์ทำคะแนนไปได้ศูนย์คะแนน เจ้าดำอานนท์สังสะน้อยหนึ่งคะแนน เลอันโดรอัสซุมเซาศูนย์คะแนน เจอรี่เจอรี่อาเรียฮานศูนย์คะแนนและผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่ายิงฟรีคิกได้แม่นยำที่สุดของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดประจำฤดูกาล สองพันสิบสาม ของเรานั่นก็คือเจ้าดำอานนท์สังสะน้อยโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยผลก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วนะครับ
ชัดเจนคาตาเลยนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ
แหมมันเฉียดฉิวเฉียดฉิวนะครับแต่ว่าผู้ชนะเนี่ยนะครับมันก็ทำไปได้แบบเอ้ยสะใจจริงๆนะครับถามความรู้สึกของผู้ชนะสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือผู้ชนะครับ
โอ้โห
ชนะครับ
ครับผม
เยอะแต่ผมชนะครับ
แน่นอนนะครับและนี่คือนะครับสุดยอดคนที่ปั่นฟรีคิกดีที่สุด นะครับ
The best free kick of Chiangrai United สองพันสิบสาม ครับ
ถูกต้องครับผมและตอนนี้ครับถึงเวลาที่เราจะต้องมอบของรางวัลกันสักนิดหนึ่ง
แน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับขอเชิญถ้วยรางวัลมาเลย โอ้โห เฮ้ยถ้วยรางวัลเราขาวดีเหมือนกันเนี่ย
นี่แองเจิลของเรานะครับ
โอเคครับผมและที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ
ใช่ครับ
จากคุณชิตวันชินอนุวัฒน์
ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับมามอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะ The Best Free Kick of Chiangrai United
ปรบมือ
ปรบมือครับ
เย้ และขอเชิญผู้ชนะในวันนี้ด้วยนะครับ นั่นคือ
พี่ดำอานนท์สังสารน้อย รับไปเลยฮะ The best set piece player of Chiangrai United นะครับ
ปุ๊ก จริง <laughs> ส่วนสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับ ดูซิว่าเราจะไปตามหา the best player ในลักษณะไหน
ใช่ครับ ติดตามกันได้นะฮะกับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวี
นะครับ
Challenge นะครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับคุณปัดครับผม
ขอบคุณครับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
และสำหรับผู้ที่ได้รับของที่ระลึกกับกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ นั่นก็คือ สัปดาห์หน้า คุณจะได้พบกับผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเขาจะเป็นใครติดตามได้ในเทปหน้า
เอาละครับ เอาละครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาครับ